สนับสนุนโดย ดีน่านมถั่วเหลืองสูตรผสมงาดำ2เท่า
อ่ะมีเด็กสลบอยู่หนึ่งรายเอาคุณคันอะไรอ่ะ
หืม
เอานี่ก็เกาอะไรอ่ะ
อืม
ไม่แหมมันจะไว้เกาได้ไงอ่ะวันนี้รู้สึกว่ามดเยอะมากเลยอ่ะเพราะมันแบบว่า
ทำไมอ่ะ มดออกมา ทำไมอ่ะมดมาทำไม
มันมีอะไรหวานๆเป็นพิเศษมากเลย
อื ก็เขาเป็นคู่รักเป็นแบบว่าสายมุ้งมิ้งฟุ้งฟิงอะไรอย่างนี้กันไงที่จะมาออกรายการเราวันนี้
อ้าวคนโสดอย่างเราตาร้อนเผาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
เออเชิญเลยไหมเชิญเลยไหม
เชิญเลย
มาสิ
คุณแดนวรเวชและคุณแพทตี้อังศุมาลินค่ะ
ขอบคุณ ที่รักกัน จากนี้ เป็นหน้าที่ฉัน
ตายแล้วคุณ เอ๊ะนี่เราไม่ค่อยจะเห็นคุณออกรายการคู่กัน
ครับผมนานๆทีครับ
แล้วครับผมคุณคบกันมากี่ปีแล้วคะ
ครับ 10 ปีครับ
โอ้
โอ้
คุณหลอกเด็กแต่มาอายุเท่าไหร่อะ
มองอย่างไรก็เลยใช้คำว่าพูดคุยกับเด็กดีกว่าใช้คำพูดคุย
นานนะ
คุณ
กับเด็ก
แต่มีโรแมนติกกว่านั้นนะเพราะว่าพี่แดนนี่คือเป็นแฟนคนแรก
ยังไง
ใช่ค่ะ
โอ้
เป็นรักแรกดูซิ
ย คุณก็มีไม่ใช่ว่าไม่มี
หนูเป็นแบบเหมือนให้ความสำคัญกับการคุยเป็นหลักก่อนที่จะแบบมาคบเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็มีคุยคุยมาแต่ว่าก็ลงเอยที่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แสดงว่าคุณต้องเป็นคนคารมดีเขาถึงยอมคุยแล้วจนถึงเป็นแฟน
ผม
ปกติฉันไม่ค่อยเห็นคุณคุยเลยนะ
ก็เขาไม่ปกติเวลาอยู่กับแพตตี้ไง
เออ เออ เออเออ
คือผมว่าเป็นการพูดคุยที่ใช้ระยะเวลานานมากที่สุดละเพราะว่าเขา
อืม พูดง่ายๆคือจีบนานที่สุดแล้วใช่ไหมคะโอเคแปลเป็นไทยอีกทีหนึ่ง
จีบนานที่สุดละจีบนานที่สุด ใช่ครับแต่ว่าเราก็ต้องใช้ความแบบจริงใจเข้าแลกอะครับ พิสูจน์ตัวเองหนักๆเลยอะคนเนี้ยครับ
เหรอ
อืม
แสดงว่าเขาแบบพิเศษไม่เหมือนกับว่าที่เราเคยเจอมา
ครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับ
อีกรูปแบบหนึ่ง
อีกแรกเป็น
ไปอะไรเหรอในตัวพี่แดนที่คุณรู้สึกเลยว่าคุณยอมเป็นแฟนกับคนคนนี้
ค่ะ คือเหมือนตอนเริ่มเลยค่ะ คือเราเริ่มจากที่ว่าเราเจอเขาในซีรีส์ใช่ไหมคะ แล้วเป็นซีรีส์ที่เป็นแบบเป็นแนวตลกอะไรเงี้ยมีพี่เต๋อมีแจ็คอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ คือเราเห็น mood อารมณ์ดีของเขาซะเยอะอะค่ะ mood แบบยิ้มกันหัวเราะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยเหมือนแบบเราเห็นแต่สิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับแพตตี้เนี่ยแดนคือรักแรกของเขาแต่สำหรับคุณแล้วคุณสารภาพมาเลยดีกว่าว่ารักแรกของคุณเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
เป็นช่วงแบบว่าอนุบาลนะครับอนุบาลสองอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ อนุบาลสองคุณเริ่มมีรักแรกแล้วเหรอคะ
คือผมจะบอกว่าปกติเนี่ยผมไป เป็นคนแบบเด็กร้องไห้เป็นแบบเด็กขี้ร้องไห้ตอนที่จะไปโรงเรียนอะไรเงี้ยครับก็จะไม่ค่อยอยากไปโรงเรียนจะหนีกลับบ้านตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่แบบพอขึ้นอนุบาลสองผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะร้องไห้แบบนี้ต่อไปไม่ได้เว้ยแดนมันจะทำให้เราไม่สามารถเรียนหนังสือเก่งขึ้นมันจะไม่ทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้
เออ ค่ะ อ่ะ เดี๋ยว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 
ครับผม
เด็กอนุบาลหนึ่งขึ้นอนุบาลสองคิดอย่างนี้เลยเหรอ
ต้องคิดต้องคิดต้องคิดครับต้องคิดจะโตเติบโตมาถึงวันนี้
เขาพยายามทำเรื่องทุกอย่างให้มันดูจริงจังและซีเรียสเพื่อชีวิตหลังจากออกรายการเขาจะอยู่รอดให้ได้ แล้วยังไงเด็กอนุบาลหนึ่งคนนั้นคิดว่าต้องอยู่รอดให้ได้
หาแรงบันดาลใจครับ
แรงบันดาลใจ
บันดาลใจคือความรักครับความรักก็ช่วยคุณได้ครับผมก็เลยส่องเพื่อนในห้องว่าแบบเฮ้ย
ฮะ ส่ง
เดี๋ยวก่อนตั้งแต่อนุบาลหนึ่งเนี่ยนะ
มีใครบ้างว่าที่จะมา ครับ ใครผมก็เจอน้องคนสองนิดนึง
จริงเหรอพี่แอนส่งเพื่อนเลย
ก็เจอน้องคนหนึ่งเ
เหรอ
อ๋อเจอน้องเจอเพื่อนคนหนึ่ง
จอเพื่อนคนหนึ่งเฮ้ยใช้ได้ว่าเป็นลูกครูด้วยน่าจะแบบทำให้เราเติบโตก้าวหน้าขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วด้วยเพราะคิดว่าการแย่งชิงความเป็นหนึ่งเนี่ยมันอยู่ในช่วงตอนนอนพักกลางวัน
ฮะ
ผมต้องทำไงก็ได้เพื่อให้หัวผมไปชนกับหัวเขาให้ได้ตอนนอนกลางวันนั่นแหละ
เด็กอนุบาลสองเนี่ยนะ
นั่นแหละครับในช่วงเวลานั้นเราก็ทำให้เราแบบเราหยุดร้องไห้ได้
อืมอืม
เราก็ไม่ร้องไห้ต่อไปแล้วก็มีแบบแรงบันดาลใจในการไปที่โรงเรียนก็ไปโรงเรียนแต่เช้า
เพราะอยากมาเจอ
อ่
อ๋อ
ครับผม
แล้วความ
า
นั่น
สัมพันธ์ได้สานต่อไปถึงขั้นไหนคะ
ก็พอขึ้นป.1 ก็ความสัมพันธ์ก็จบครับ
เลิกกัน
แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอครับ
เปลี่ยนไปอีกแล้ว
หาแรงบันดาลใจที่โรงเรียนป.1 ต่อไป
ครับผม
จากในละครเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่เล่นอยู่เขาไม่ได้มาจีบอะไรคุณแต่ใช่ไหมแต่เขาเริ่มมาออกอาการคือตอนไหน
ใช่ค่ะ ตอนใกล้ๆจะปิดค่ะ
อ่า
ใกล้ๆจะปิด
ทำไมอ่ะคุณตั้งนานทำไมคุณไม่จีบเขาอ่ะ
มันหาช่องทางลำบากนิดนึงครับ
เหรอ
คือในระหว่างนั้นเนี่ยคือทำอะไรไม่ได้เลยมันอยู่ในหู ในสายหูสายตาของแจ็คของเต๋อตลอดเวลา
สายตาเออ แล้วทำไมสองคนนั้นเขารู้แล้วไม่ได้เหรอ
แซวมันแซวไงพอมันแซวเนี่ยแผนผมแต่ละอันที่วางไว้มันจะแบบผิดพลาดเสมอ
อ๋อ
แผนเลยเหรอ
เป็นคนวางแผนตลอดเลยอ่ะ
อ๋อมีแผนมีแผน
ตายแล้ว
อ๋อ
มันดักอะแจ็คมันดักตลอดเลยเต๋อมันดักตลอดเลยครับไม่ได้
เออเออ เออเออ
ไม่แล้ว
ผมต้อง
เออ
พวกนั้นเขาได้กลิ่นบ้างไหมก่อนหน้านั้น
โอ้โหผมว่าคุ้มพระคุ้ม
คะครู แสดงคุณไม่เนียนเลยอย่างนี้แสดงว่าคุณออกการตลอด
ก็แน่นอนครับผมว่าผู้ชายนะด้วยกันน่าจะรู้ครับน่าจะรู้ครับ
รู้รู้ แล้วเอาไงพอใกล้จะปิดกองแล้วเลิกแล้ว
ก็ไม่ได้แล้วเพราะรู้ว่าแบบเราน่าจะต้องห่างกันอีกไกล จริงๆเพราะว่าเราแบบเราอยู่คนละสายกันอย่างสิ้นเชิงก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเอาวะ ต้องจังหวะนี้แล้วแหละก็ไปได้ช่างแต่งหน้าครับได้นะคู่ใจเขาด้วย
อ๋อ อ๋อ
ก็ไปขอเขามาบอกว่าให้ขอเบอร์น้องหน่อยแล้วหลังจากนั้นได้แล้วก็
เออ
โทรคุยกัน
เขาจีบเรายังไงบ้างตอนนั้น
คือตอนนั้นที่โทรมาใช่ไหมคะหนูก็แบบ
อืม
นะโมตัสสะอยู่ในห้องพระอยู่
ฮะ อ๋อหนูสวดมน
อ๋อสวดมนต์
<laughs>
ต์
อยู่
หนูสวดมนต์อยู่แล้วหนูก็รับว่า
โอ้ธรรมะจัดสรรจริงๆเลย
ใครอะไรเงี้ยเออเสร็จปุ๊บหนูก็
เออ
พอหนูรู้ว่าเป็นเขาใช่ไหมคะแล้วเขาก็เข้าประเด็นเลยค่ะเหมือนประมาณว่าแบบมีคนคุยอยู่ไหม
อืม อ๋อ
อืม
จีบได้ไหมอะไรเงี้ย
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
คือเขา เข้าเลยค่ะเข้าแบบที่หนูเอง
ตรงครับต้องตรง
ก็ช็อกนิดนึงว่า ตอบไม่ถูกเลยอ่ะ
เออทำไมคุณถึงคิดว่าเอาล่ะโทรครั้งแรกถามให้มันรู้เรื่องกันไปเลยอย่างนี้เลยเหรอ
เออนะ
พลาดไม่ได้ครับ
อ๋อเหรอ
พลาดไม่ได้แต่ว่าในระหว่างนั้นน่ะทรงมันมา
เออ
สายตาที่เขามองผม
ส่งมาส่งมา
ทรงมา
อ๋อแสดงว่ามันมีอยู่
ใช่ครับมีมันต้องมัน
มันแสดงว่าเธอมีสายตา
หนูยังไม่รู้เรื่องอะไรตอนนั้น
เฮ้ย
ทอดไป
เดี๋ยวผู้หญิงบอกว่าจริงเหรอแต่หนูยังไม่รู้ตัวเองเลยนะ
นั่นน่ะสิ
ตอนแบบช่วงแบบเขานอนรออยู่ในกองถ่ายเนี่ย
เออ
แบบทุกครั้งตื่นมาเนี่ยเขาจะแอบมองผมก่อน
แล้วไง
เฮ้ย
เฮ้ย
สายตาเขา
คุณรู้อย่างนั้นเลยเหรอ
คิดไปเองเปล่าวะ คิดไปเองเปล่าวะ
โอ้โหพอมองทีนี่ขนลุกเลยสู้เลยใช
อย่างนี้เลยเหรอ่
รู้สึกดีก็เฮ้ยมาแล้วนี่ฮะตอนนั่งกินข้าวอยู่ปุ๊บเขาเหลือบมองผมนิดนึง
เดี๋ยว
เออ
มันมีทรงอ่ะ
ฉันถามกลับดีกว่า
จริงหรือเปล่าแพต
มันมีทรง
เธออย่างนี้จริงๆเหรอเธอตื่นขึ้นมาปั๊บ
ตี้
เอาเป็นว่าหนูว่าไม่รู้
เธอต้อง
อะไร
<laughs> หนูทำอะไรลงไป
เฮ้ยแล้วสายตานั้นคือพี่แบบคิดไปเองอย่างเงี้ยเหรอ
ก็นี่ไง
เออไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> อาจจะ
อ่ะแล้วทำไมพอคุณทำไมคุณต้องเช็คก่อนกลัวเขามีคนคุยแล้วมีคนจีบอะไรเงี้ยเหรอ
ผมว่าก็ถามตรงๆไปเลยดีกว่าเพราะน้องเขาก็บอกว่าเขายังไม่มีซึ่งจริงๆแล้วคำถามทั้งหมดเป็นคำถามที่ผมรู้หมดอยู่แล้วล่ะ
แน่แน
ว่าแบบยั่งไม่คุยกับใครหรือว่าแบบเขาเป็นคนต้องการถามแบบนี้แล้วจะโอเคอ่ะ
อ๋อเมื่อเข้าล็อกแล้วก็ได้พูดคุยทำความรู้จักกันมาเขามีการตกลงกันนะคะคู่นี้บอกว่าถ้าใครเจอใครคนใหม่ที่รู้สึกว่าใช่กว่า
ครับผม
ขอให้คุณไปได้เลย
คือเขาบอกตลอดค่ะเวลาแบบสมมุติแบบคุยอะไรแล้วเราไม่แบบ วิธีคิดไม่ตรงกันอะไรเงี้ย
เออ
เขาก็จะพูดยับตลอดว่าเออหรือถ้าแบบว่าเราไปเจอคนไหนที่แบบว่าคิดว่าใช่กว่าก็ไปได้นะอะไรเงี้ย
เอาแล้วเราฟังงั้นเราไม่รู้สึกเหรอเฮ้ยเขาพูดน้อยใจหรือเขาพูดไล่เราเราคนเด็กเป็นผู้หญิงเรารู้สึกไง
คือครั้งแรกที่พูดหนูรู้สึกว่าประชดเหมือนแบบประชดหรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออเออ
แต่ก็ยังพูดอยู่ทุกวันเนี้ยค่ะคือเหมือนว่าเข
ทุกวันนี้ก็ยังพูดอีกเหรอ
พูดครับพูด
าคิดอย่างนี้จริงๆ
อืม
เออเหมือนแบบว่าถ้าแบบไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อะไรเงี้ยค่ะ
เหรอ
ครับผมก็แค่คิดว่าผมทุกวันนี้ผมทำให้ดีที่สุด
เออ
อืมอืม
สุดความสามารถของผมถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่จริงๆก็
อืม อืม
อืม
เราก็ไม่เสียเวลาต่อกันนะครับ
อืมอืม
แต่มันก็ใช่มาเป็น10 ปีแล้วนะซึ่งก็เรียกว่านานมากอะเนาะ
อืม อืมอืม
ใช่ไหมแ
ใช่ครับ
ค่ะ
ต่เอาอย่างนี้ดีกว่าแน่นอนอ่ะมันต้องไปรู้จักกับครอบครัวของเขา
ใช่
ครับ
ครั้งแรกเลยอ่ะที่เธอไปเจอครอบครัวของแพตตี้เนี่ยฉันว่ามันต้องมีเรื่องอะไรที่น่าเล่าสนุกมากเป็นครั้งแรกเลยเป็นไง
อืม
คือผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่สาย เข้าหาผู้ใหญ่อย่างแบบอย่างมั่นใจเท่าไหร่เอางี้ดีกว่าครับ
ครับผม ครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการที่
เออเออ
มีการเข้าพบ
เขาพบผู้ใหญ่
เข้าเฝ้าผู้ใหญ่ใช่ครับก็
อือฮึ
ค่ะ
เขาก็มากันทั้งครอบครัวใหญ่มีพี่สาวอีก2คนแล้วก็มีแม่แล้วก็นัดกันที่ร้านอาหารญี่ปุ่นเขาแล้วว่าพี่น้องเขาก็กระซิบกัน
อ๋อ อ่า เออ
แบบอะไรก็ไม่รู้เราก็พยายามฟังเฮ้ยพูดอะไรกันวะสักพักเขาลุกหนีกันหมดเลยฟึบแล้วปิดประตูนั่นน่ะรับหายไป
เออ เฮ้ย ฮะ
แล้วผมก็หันมาอีกทีอ้าวแม่ไม่ไปเหรอไม่ดู เอาแม่ไปด้วยไม่ไปอ่ะ
คือพี่น้องไปกันหมด
ไปหมดครับ
เหลือแม่กับเรา 2 ต่อ
ครับ
2เดียวๆกัน
ครับแม่เขาก็เงยหน้าขึ้นมองหน้าผมนิดนึง
เออ
แล้วเขาก็ แบบ ทำอย่างเงี้ยครับจิแล้วใส่หน้า
เฮ้ย จี้เลยเหรอ
ใช่แล้วก็ ทำไมต้องเป็นเธอด้วยนะ
ฮะ
จริงเหรอ
ทำจริงๆ
อย่างนี้เลยโอ้โหก็ฮะก็ที่บอกอะทิชชู่อะไรเตรียมอะไรมาซับเลยกำเลยกำแล้วโปะเลย
เออ เออเออ เออ
อ๋อไม่ได้อ่านแล้วโปะเลยได้ครับชุ่มเลยแล้วก็บอกว่า ก็มันเป็นไปแล้วอะแม่
เฮ้ย
เป็นผมแล้วเลยฮะ
เออเออแล้วไง
ครับผมมันก็ แม่เขาบอกว่า เขาเหมือนเขาแบบเขาเห็นข่าวผมในหน้าหนังสือพิมพ์อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แม่ก็บอกว่าก็แม่เคยเห็น
เออ
ว่าพี่แดนอ่ะเดินกับสาวอยู่
เฮ้ยแม่ไม่เห็นได้ไง
อ๋อ
จริงๆแม่บอกแม่เคยเห็นแม่ก็เลยเหมือนแบบเป็นห่วงหนูอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบมีพี่ๆที่บริษัทเนี้ยเขาก็แบบทักมาเยอะมากว่าแบบ
อ๋อเหรอ เออ
ระวังนะ ระวังนะแม่ก็เป็นห่วงหนูว่าอย่างนั้น
เออ อ๋อแม่ก็คือได้เห็นมาได้ยินข่าวมาอย่างนี้
ใช่ ค่ะ
แล้วเธอผ่านสถานการณ์อย่างนั้นมาจนกระทั่งเป็น10 ปีได้ยังไงเอาอะไร
พิสูจน์ตัวเองครับพิสูจน์ตัวเองครับ
อ๋อ
พี่มาคือ ทำตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่างแบบอย่างไม่ฝืนตัวเองด้วยนะ
เออ เออเออเออ
อืม
เพราะเราก็จะบอกตัวเองตลอดว่าถ้าเราจะใช้ชีวิตเราก็อยากทำทุกวันให้เรามีความสุขด้วยเพราะมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปคบใครสักคนหนึ่งแล้วทำให้ตัวเองแบบเป็นทุกข์หรือว่าแบบ
เออเออ อืมอืม
อืม
อึดอัดนะครับ
อืม
เออเออทุกวันนี้แม่เป็นไงเจอหน้าเรา
ค่ะ
แม่ก็ดีครับแม่ก็ดีครับผมก็ยังคงซื้อกาแฟให้แม่ทุกวันจริงป่ะ
อุ้ยแม่ happy แล้วนะแม่แบบว่านี่เอานี่ไปให้พี่แดนสิ
อ่า
เอานี่ไปให้พี่แดนสิบอกหนู
นี่ นี่
แม่โอเคแล้ว
จริงๆคุณเจ้าชู้ป่ะ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมีอ่า
คิดตอนนึงครับ
เฮ้ยทำไมต้องคิดอ่ะ
นี่ออกรายการใหญ่ระดับโลกนะ
นี่คุณได้เวลา10 วินาทีแล้วนะเนี่ยที่คุณซื้อเวลาเนี่ย เออทำไมต้องคิดเนี่ยเนี่ยหลายวิแล้วเนี่ย
คือจริงๆแล้วผมว่าผมก็พยายามหาแรงบันดาลใจต่อมาเรื่อยๆแล้วครับ
แรงบันดาลใจอะไรอยู่นั่งอยู่ข้างๆอยู่นี่
นี่ซึ่งวันนี้ก็เจอแรงบันดาลใจที่แบบสำคัญที่สุดของผมแล้วครับ
แหม่
ไม่แต่ว่าตลอดเวลาเขาแบบว่าก็ทำให้เหมือนเราแบบเชื่อใจที่สุดนะคะคือเขาเองเป็นคนที่แบบตื่นมาส่งหาหนูตลอดอะไรเงี้ยหรือว่าก่อนนอนกลับบ้านเนี้ยเขาเป็นคนส่งบอกตลอดอะไรเงี้ยทำอะไรอยู่ส่งบอกตลอดอะไรเงี้ย
เออ เออ สุดท้ายเขามีการแต่งเพลงให้กันนะคะคุณรักแท้แค่เธอ
คือเคยคิดว่าถ้าแบบมีแฟนคนหนึ่งที่รู้สึกว่าใช่มากๆจริงๆเนี่ยผมอยากจะแบบแต่งเพลง
อืมอืม
ให้เขาแบบปีละครั้งปีละครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยากให้รู้ว่าแบบความรู้สึกณวันนี้
อ๋อ เออมันเป็นยังไง
มันคืออะไรแล้ววันนี้เราก็ยังรู้สึกเหมือนวันแรกที่เราแบบเจอเขาพบเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เหรอ
หวานนะ
พูดด
เหรีอ
ถึงได้บอกว่ามดขึ้นไหมล่ะ
จริงเหรอ
เออ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูดีกว่าว่าจะรู้ใจกันขนาดไหนนะคบกันมาตั้งนานสักครู่เดียวค่ะ
ครับ
เรื่องโทรศัพท์เนี่ยแหละที่แดนทำให้แพตตี้น้ำตาตกมาแล้ว
ก็รู้สึกนิดนึงว่าแบบทำไมอะไรเงี้ย
อันนี้แบบเห็นเนื้อเยอะเนื้อเยอะเนื้อเยอะไปอันนี้โป๊ไปผมไม่ให้ใส่แน่นอน แต่งเมื่อไหร่ล่ะครับ
ยังไง ครับ
ก็